ขอเจริญพรคุณโยมวันเป็นวันที่สามสิบเอ็ด
ที่โดยสะดวกเลย
ซึ่งพระอาจารย์ได้รับนิมนต์มา
สาธุ
จังหวัดสมุทรสงครามอยู่ที่ศาลเจ้านาจาอำเภอแม่กอง
ญาติโยมได้ทำหมดทุกคนนะ
ก็วันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมมาให้พระอาจารย์ลงยันให้
สาธุ
ซึ่งว่าแผ่นยันนี้เป็นแผ่นยันของพ่อมหารวย เจิมลงไปแล้วโยมต้องเอาไปสวดมนต์ภาวนา
พูดก็พูดเถอะโยม
ยันนี้พระอาจารย์เจิมแล้วไม่ใช่ว่าโยมกลับไปแล้ว
เรื่องโชคลาภเนี่ยนะ
ยังกินเหล้าเมาสุราผิดศีลผิดธรรม
มีคนหนึ่งที่
มันก็จะไม่เจริญแต่หากใคร
อยู่จังหวัดนครสวรรค์
ได้เจิมลงไปแล้ว กลับไปสวดมนต์ภาวนารักษาศีล
เขาไปขอพรเขาไปบนไว้
ไม่ผิดลูกไม่ผิดเมีย
พอบนเสร็จเขาเขาโชคดีเขามีโชคเลย
ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองไม่ ไม่ทุกข์ไม่ยากไม่จนไม่ติดไม่ขัด
เขามา เป็นเจ้าภาพของพระอาจารย์
ดังนั้นคนที่ได้มาเจิมแล้วกลับไปต้องรักษาศีลต้องสวดมนต์หลักๆคือสวดมนต์ทำสมาธิให้จิตใจของเรานั้นมีสติมีปัญญา
โยมก็พระอาจารย์ก็อยากให้โยมโยมมีโชคกับเขาจะได้บอกทุกคน
เมื่อเกิดปัญญาแล้วทำมาค้าขายกิจการงานใดก็ขอ
ถ้าไม่มีโชคโอ้ย เรียบร้อย
ก็จะได้เจริญรุ่งเรือง
หาเงินมาติดติดขัดขัดช่วงนี้
พิเศษนะโยมนะวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มพระอาจารย์จะสวดมนต์ภาวนาพาญาติโยมปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศาลเจ้านาจาอำเภอแม่กอง คนที่อยู่ใกล้ก็มาได้อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม
อ่าฟังเด้อ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ญาติโยมได้มานั่งรอให้พระอาจารย์ท่านได้ลงยันให้เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทำไมถึงถือว่าเป็นวันสำคัญเพราะเราได้มาสวดมนต์ด้วยกันถือว่าเป็นวันสำคัญฉะนั้นอย่าลืมนะหนึ่งทุ่มมาสวดมนต์ด้วยกันนะโยมๆนะขอเจริญพรสาธุ